Guitar Book Skill ในตอนนี้นะครับผมมีตัวอย่างในการฝึกจากหนังสือ Guitar Solo 69 Line Develop นะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ ประกอบไปด้วย ทางเดินของลายการโซโล่ ที่แตกต่างออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็น groove 3 โน้ต 4 โน้ตแล้วก็ 5 โน้ตนะครับแล้วก็จะมี การเล่น ในลักษณะ pattern ต่างๆเพื่อให้การโซโล่ของเรามีการพัฒนานะครับเดี๋ยววันนี้ผมยกตัวอย่าง การฝึกจาก ลาย แบบ3โน้ตแล้วกันนะครับ <coughs> ใน ตัวอย่างแบบฝึกที่10ถึง12นะครับถ้าใครมีเล่มนี้ก็จะมี ลิงก์วิดีโอที่ผมกำลังคลิกอยู่เนี้ยนะครับแล้วก็ password เข้าไปดูได้เลย ในนี้ก็จะ มีทั้งกรุ๊ป3โน้ตกรุ๊ป4โน้ตแล้วก็5โน้ตนะครับมี6โน้ตด้วยนะครับอ๋อ7โน้ตด้วยที่ผมทำไว้นะครับก็ พร้อมกับ backing track ด้านล่างนะครับ ให้ไว้ละนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างใน เอาง่ายๆก่อนนะ3โน้ต ใน exercise ที่ 10ถึง12 นะครับลองเปิดดูก่อนนะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> C major scale นะ ก่อนเริ่มการ C อาจจะมีทั้งการฝึกใน scale ง่ายๆ เช่น major scale pentatonic scale นะครับ แล้วก็จะค่อย ฝึกใน scale ที่ advanced มากขึ้น เช่น harmonic minor แล้วก็ melodic minor นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างใน major scale ก่อน อันนี้ก็จะเป็นการฝึก ในแบบ คู่6นะคู่6เอาอันแรกก่อน major scale ใน C major เนี่ยนะครับ ปกติเรา เล่นก็จะไล่ขึ้นลงปกติใช่ไหมครับสำหรับมือใหม่นะ หลายๆ pattern ก็เราก็จะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ทำยังไงให้การโซโล่ของเราเนี่ยมันมีการพัฒนามากขึ้น เช่นเวลาเรา improvise มีอิสระในการเคลื่อนที่ของนิ้ว คอนเซปต์นี้ผมใช้วิธีการสไลด์ไปพร้อมกับ การดูเป็นขั้นคู่ 6 นะครับ เช่น เราเล่น G อยู่เราก็นับไปอีก 6 ตัวก็เป็น G A B C D E ก็จะเล่นกับตัว E นะ แต่ว่าสไลด์มา เพราะฉะนั้น A ก็จะเล่นกับตัว F นะครับ B ก็จะเล่นกับตัว G อะไรเงี้ยนะครับ เล่นใน C major scale ทั้งคอ แต่ว่าเราจะเล่นทีละช่วงของคอกีตาร์ ก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะเล่นทีละ3โน้ตนะครับ แล้วก็ไล่กลับด้วยนะไล่กลับด้วย เพราะฉะนั้นต้องแม่น แม่นหมายถึงว่าแม่น ตำแหน่งของโน้ตบน fingerboard ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานใช้ยังไง สมมติว่าเราอัดคอร์ด เล่นช้าๆก่อนนะครับ เล่นทีละสาย เสร็จแล้วก็ไล่กลับ ดูตำแหน่งให้ดี เสร็จแล้วเวลาเราโซโล่นะ สมมติว่า improvise ใน C major scale มันก็จะมีลูกอย่างนี้เข้ามาปน อะไรเงี้ยนะครับเวลานำไปใช้งาน เราก็ฝึกให้ครบเลยนะครับทุกๆส่วนของคอกีตาร์นะ <coughs> ทีนี้ลายเดียวกันนี้นะครับสามารถใช้ใน pentatonic ได้ด้วยนะครับปกติ pentatonic ของ C ก็จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ จดจำตำแหน่งให้ดี เสร็จแล้ว ใช้ concept ของคู่ 6 เมื่อกี้นี้แต่ว่าที่จริงแล้วใน pentatonic เนี่ย มันจะเล่นแล้วมันจะไม่ใช่คู่6ซะทีเดียวทั้งหมด เพราะว่ามันมีโน้ตบางตัวโดนตัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ apply ได้เป็นประมาณนี้ นี่ก็คือ ของสาย6นะแล้วก็สาย5ก็วิ่งมาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สาย4มานะครับสาย3ไล่กลับ สาย3 <coughs> สาย4อะไรเงี้ยนะครับ เวลาใช้งานก็คล้ายๆกับ C major เมื่อกี้นะ แต่ว่าเราก็ต้องเล่นให้มันถูกคอร์ดด้วยนะครับเช่นคอร์ด C เอาสัก2คอร์ด เมื่อกี้ผมเล่นผิดสายเอาใหม่ <laughs> สาย1ต้องคู่กับสาย3นะเอาใหม่ เวลาโซโล่จริงๆก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ pentatonic อย่างเดียวนะ เสียงมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เล่นให้ครบทั่วคอเหมือนกับ Major Scale นะแล้วก็ฝึก Pentatonic ให้มีความคล่องตัว แล้วก็มี ความแม่นยำในการดู fret ต่างๆ ดูโน้ตต่างๆด้วยนะครับ สุดท้ายในคอนเซปต์นี้ถ้าเราต้องการที่จะเล่น Advanced ให้มากกว่านี้อีกเนี่ย สำหรับผู้ที่ต้องการเล่นเพลงแจ๊สนะครับ ก็จะ ต้องฝึกพวก Melodic Minor ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Melodic Minor ปกติแล้วก็จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตามไล่ตามสเกลก็จะเป็นอย่างนี้ การพัฒนาลายเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับ C major scale แต่ว่าเราจะเปลี่ยนสเกลมาเป็น C melodic minor เท่านั้นเอง เวลาเล่นก็ คล้ายๆกันก็เล่นเป็นคู่ 6 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นสายแบบนี้ C ก็จะคู่กับ A ใช่ไหม D ก็คู่กับ B E flat คู่กับ C เล่นทีละ3โน้ตก็ได้นะครับ F คู่กับ D G คู่กับ E flat นะครับ A ก็คู่กับ ตัว F นะ B ก็คู่กับตัว G อาจจะเปลี่ยนสายไปละ C คู่กับ A วนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เป็นเสียงสูงขึ้น อย่าลืมไล่กลับด้วยนะ ทีละ3โน้ตต่อ1สายนะครับ เอ้ย แล้วก็มา E มาตัว D D ก็คู่กับ F เวลาเล่นก็คล้ายๆกับ C major scale เราก็อัดคอร์ดไว้ อาจจะเป็น C minor major 7 นะครับ ช้าๆเล่นไปช้าๆ ทีละสายนะครับ ไล่ไปเรื่อยสาย3สาย2สาย3ไปพร้อมกันจะ ไปพร้อมกันช้าๆนะครับ อีกทีนะครับสาย3เดี๋ยวนะ ตัวนี้ สาย4นะครับ การพัฒนาก็โซโล่ C Melodic Minor ผสมกับการเล่นสไลด์แล้วก็เล่นคู่6แบบนี้นะครับ อาจจะเป็นมาแบบนี้ อะไรเงี้ยนะก็ลอง improvise ดูนะครับไปเรื่อยๆนี่ก็คือการฝึกแบบ ใช้การสไลด์ไปพร้อมกับเล่น 3 โน้ตนะครับแล้วก็มองเป็นคอนเซปต์ของคู่ 6 นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ในการฝึกมีอีกหลายลายมากนะครับก็อันนี้เป็นลายเดียวนะ ในบรรดาทั้ง 69 ลายนะครับ มีทั้งแบบ 3 โน้ต 4 โน้ต 5 โน้ตก็ลองไปฝึกดูนะครับ มีสเกลให้ฝึกก็เป็นหลักๆก็เป็น Major Scale Pentatonic Harmonic Minor แล้วก็ Melodic Minor นะครับ ใครสนใจเล่มนี้ก็ ตอนนี้เป็นหนังสือพร้อมจัดส่งอยู่นะครับยังมีเหลืออยู่ประมาณ 10 เล่มสุดท้ายนะครับอาจจะยังไม่ถึงแล้วล่ะไม่ถึง 10 เล่มแล้วล่ะนะครับ ก็สนใจก็ลองดูนะครับในการพัฒนาลายโซโล่ของเราให้ มีความน่าสนใจแล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ